ครับวันนี้เรามาดูยางกันนะครับ เป็นยางเบอร์สามสิบ สิบ สิบสี่นะฮะแล้วก็ยางยี่สิบเก้านะฮะไอ้ยี่สิบเก้า เก้าสิบสี่นะครับยี่สิบเก้า สิบเอ็ด สิบสี่โดยหลักของยางทั่วไปนะครับ เวลาเราสูบลมนะฮะคือต้องขึ้นขอบก่อนนะฮะสเปคการขึ้นขอบจะอยู่ที่สามสิบ สามสิบห้านะฮะจะไม่เกินตัวนี้นะฮะการขึ้นขอบนะฮะยางจะเป็นท้องช้างแบบนี้นะฮะจะกลมบล็อกเลยนะครับเวลาวิ่งเนี่ยยางจะจับแค่ตรงนี้แค่นั้นเองนะฮะแต่ตรงนี้จะไม่โดนนะครับแต่เมื่อเราวิ่งไปแล้วสักพักหนึ่งวันสองสองวันนะฮะเราต้องทำการ เอาลมออกโดยด่วนนะครับเอาลมออกเพื่อให้หน้าตัวนี้กินให้ได้มากที่สุดนะฮะให้มันกินได้ถึงตรงนี้ยิ่งดีนะครับ โดยสเปคของลมนะฮะของยาง UTV ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ไม่เกิน สิบ พี เอส ไอ นะฮะอ่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ เจ็ด พี เอส ไอ ยางจะวิ่งลักษณะนี้นะฮะจะเรียบแบบนี้เลยแต่ถ้าเราสูบอยู่ประมาณสิบกว่าขึ้นไปนะฮะยางจะเป็นท้องช้างยางจะกินเฉพาะลอนกลางอย่างเดียวนะฮะ เนื้อหน้ายางจะสัมผัสพื้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอันเดิมนะฮะแต่เพียงว่าหนากว่านะครับ และโดยหลักของยางทั่วไปพวกนี้นะครับเวลาสูบลมนะฮะจะสังเกตได้ว่าตรงกลางถ้ามีสันตรงนี้นะครับมันก็จะไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้เวลาสูบปุ๊บมันจะมีการสับนิดนึงนะครับมีสับนิดนึงแต่สิ่งที่ได้คือยางค่อนข้างทนมากนะครับสำหรับยางสเปคพวกนี้นะครับ เวลาแกะยางนะฮะสมมติยางมือสองที่ติดรถมาเวลาแกะนะครับส่วนใหญ่นะฮะที่หลบไม่ได้เลยคือขอบต้องมีรอยเรื่องปกตินะครับอาจจะมีบากนิดนึงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยขอบที่ขาดนะฮะจะเป็นขอบด้านในนะครับจะเป็นขอบด้านด้านในนะฮะอ่าซึ่งซึ่งไม่มีผลอะไรกับอ่าการใส่ยางที่จะไปใส่ล้อใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูว่าอ่าล้อที่อ่าขาดนะฮะเวลาถอดเนี่ยส่วนใหญ่มันมันมันติดกับเนื้อแม็กเลยนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ อ่าจะเป็นลักษณะนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับเพราะว่าโดยหลักขอบตัวนี้จะเป็นตัวอัดปิดลมนะครับ เมื่อยางขึ้นขอบแล้วมันตัวนี้จะเป็นตัวซีลตัวดีเลยนะครับมันจะทำให้อ่ามันสนิทขอบมากไอ้ตรงนี้คือปัจจัยคือตรงนี้แทบจะไม่อ่าไม่เป็นปัจจัยหลักนะฮะเพราะโดยหลักของมันเนี่ยเวลาใส่ยางเข้าไปปุ๊บไอ้ตัวนี้มันจะบีบขอบมันอยู่แล้วนะครับอ่าโอเค รายละเอียดยางอื่นๆนะครับโดยหลักของยางพวกนี้นะครับ วิ่งทางเรียบนะครับวิ่งทางเรียบเนี่ย ถามว่ามีสั่นไหมที่เป็นหน้าเรียบๆแบบนี้มีนะครับมีบ้างนะครับแต่ไม่มากเท่ากับยางลุยนะครับถ้ายางลุยหรือยางบั้งเนี่ยวิ่งแล้วจะมีอาการสั่นๆดิ้นๆนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้ก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับไม่มากเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ